สวัสดีครับ และนี่คือครัวแม่ลูกกับอยู่บ้านก็ทำกินเองได้ และขนมที่เราจะมาทำกันในวันนี้ก็คือขนมสัมปันนี ซึ่งขนมสัมปันนีนะครับจะมีลักษณะคล้ายๆกับขนมทองเอกเลย นอกจากนี้นะครับขนมสัมปันนีเนี่ยยังมีลักษณะที่พอกินเข้าไปแล้วเนี่ยแทบจะละลายในปากเลยล่ะครับ เอาเป็นว่าขนมสัมปันนีนี้จะมีลักษณะและขั้นตอนการทำแบบไหนมันถึงจะออกมาเป็นได้รสสัมผัสแบบที่ผมบอกว่าละลายในปากเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมสัมปันนีกันนะคะ ขนมสัมปันนีนั้นมันเป็นขนมที่ทำมาจากแป้งมันนะคะ แล้วก็เป็นขนมไทยโบราณ มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับพวกขนมทองเอก ขนมผิง ขนมอะไรพวกนี้นะคะ มาดูกันเลยว่าส่วนผสมของขนมสัมปันนีมีอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกเลยก็คือแป้งมัน 250 กรัมหรือประมาณ 2 ถ้วยครึ่งนะคะ อันนี้ดิฉันเผื่อเอาไว้ 50 กรัมเพื่อที่จะเอาไว้สำหรับใส่ลงไปในพิมพ์เพื่อที่จะ เคาะกดออกมาได้ง่ายนะคะ ถ้าจะใช้จริงๆใช้ 200 กรัมได้นะคะ 200 กรัมหรือ 2 ถ้วยได้ แล้วก็เผื่อเอาไว้ 50 กรัมสำหรับ ในการที่จะ ทำเป็นแป้งนวลนั่นเองนะคะ กะทินะคะใช้หัวกะทิก็ได้หรือใช้น้ำกะทิธรรมดาก็ได้ 360 กรัมหรือ 1 ถ้วยครึ่ง น้ำตาลทรายขาว 200 กรัม เกลือป่นเศษ1/8ช้อนชา เกลือป่นตัวนี้ถ้าคุณไม่อยากให้ออกรสเค็มปลาแรมปลาแรมก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ขั้นตอนการทำนิดหน่อยนะคะ ก็คือเราจะเอาแป้งมันนี้ไปคั่วแค่ให้พอมันสุก ใช้เวลาประมาณ 1 นาที หรือ 1 นาทีกว่าๆแค่นั้นแล้วก็น้ำตาลทรายกับเกลือผสมกับ กะทิตั้งไฟแค่พอละลาย แล้วก็ยกลงกรอง แล้วก็ตั้งไฟต่อ เคี่ยวจนกระทั่งมัน เริ่มข้น มันจะไม่ออกข้น เป็นนมสดซะนมข้นหวานซะทีเดียวนะคะ ถ้าจะบอกว่าข้น เราใช้คำว่าข้นเลยทีเดียว ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็แบ่ง จะทำสีอะไรก็แยกสีนะคะแยกสีเสร็จแล้วเอามาพายมาคนแค่พอให้มันเริ่มเป็นสีขาวขุ่นๆก็ผสมลงในแป้งนะคะ ถ้าเราจะแบ่งสีเป็น2สีเราก็ต้องแบ่งแป้งเป็น2ส่วน นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เอาเกลือใส่ในกระทะทองนะคะ แค่จริงๆแล้วเกลือนั้นแค่หยิบมือเดียวเองนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ200 กรัมหรือ1ถ้วย ใส่ลงไปในกระทะทอง เสร็จแล้วใส่กะทิลงไป ความจริงกะทิตัวนี้ดิฉันใช้เป็น กะทิสำเร็จรูปนะคะมันก็จะไม่ค่อยเปื้อนหรอกนะคะไม่เหมือนกะทิคั้นเอง ถ้ากะทิคั้นเองนั้นมันจะมีดำๆเราจึงต้องกรองออก เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้นะคะคนให้พอละลาย เสร็จแล้วเติมกลิ่นมะลิลงไปสักหน่อยหนึ่งนะคะ สัก4 หยดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตั้งไฟกัน แต่ว่าตอนนี้จะยังไม่ตั้งไฟนะคะ ตอนนี้จะตัวนี้เราจะยังไม่ตั้งไฟ เพราะว่าเราจะต้องคั่วแป้งก่อน คั่วแป้งให้เสร็จเรียบร้อยก่อน จึงจะนำกะทินี้ตั้งไฟ เดี๋ยวเราตามไปดูกันในครัวเลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จุดไฟอ่อนๆ ใช้ไฟอ่อนนะคะ วันนี้ดิฉันใช้กระทะเทฟลอนในการคั่วแป้งนะคะ มันจะได้ลื่นๆ แล้วก็ใช้ พายซิลิโคน วันนี้ที่ใช้พายซิลิโคนได้ก็เพราะว่าดิฉันใช้ไฟอ่อนมากนะคะเราก็คั่วไม่นาน สังเกตว่าแป้งนั้นตอนแรกๆ ใช้ในการคั่วนะมันจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะคั่วไปประมาณสัก1 นาที เพราะว่าแป้งเนี่ยมันสุกง่ายอยู่แล้วนะคะเราคั่วเพื่อให้แป้งมันสุกเท่านั้นเองประมาณ1 นาทีก็ได้แล้วนะคะแล้วก็ลักษณะของแป้งมันจะเริ่มติดกระทะมากขึ้นนะคะพอแป้งมันเริ่มติดกระทะมากขึ้นก็แสดงว่าเป็นอันว่าแป้งมันสุกแล้วนะคะ คั่วประมาณ1 นาที ลักษณะของแป้งนะคะตอนนี้ประมาณนาทีกว่าๆหน่อย ลักษณะของแป้งนั้นจากที่มันเป็นก้อนๆอยู่มันก็จะร่วนออก มันจะร่วนออกแล้วนะคะตอนนี้เราต้องไม่ให้มันเป็นสีน้ำตาลเลยนะคะต้องไม่ให้เป็นสีน้ำตาลถ้าเป็นสีน้ำตาลมันก็คือมันไหม้แล้วอันนี้เป็นอันว่าใช้ได้แล้ว ลักษณะของแป้งมันจะร่วนออกจากกันนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปร่อนอีกสักครั้งหนึ่งแล้ว แบ่งเอาไว้เป็น2ส่วนเพื่อที่จะทำ2สีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกะทิกันต่อเลยค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันไหม้นี่ก็คือเสียเลยจะตักออกได้แม่
คือมันก็ถ้ามันไหม้อ่ะมันก็ไม่เสียหรอกแต่ว่า มันจะ สีมันไม่สวยอ่ะมันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลไปอ่ะเวลาผสมสีมันก็ไม่สวย หลังจากที่เราคั่วเสร็จแล้วเราก็มาร่อนแป้งสักรอบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะแบ่งแป้งออกเป็น2ส่วนนะคะ ร่อนจนหมดเลย แล้วก็แบ่งแป้งเป็น2ส่วนนะคะแล้วก็เดี๋ยวส่วนหนึ่งนิดหนึ่งตรงนี้เราจะ เอาไว้สำหรับทำเป็นแป้งนวลนะคะและแป้ง2ส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะตักแบ่งออกเพื่อที่จะทำ2สีเดี๋ยวเราไปดูการทำกะทิกันต่อเลยค่ะ ดิฉันนำน้ำตาลทรายกับ เกลือนิดหน่อยใส่ลงไปในหัวกะทินะคะปกติแล้วถ้าคุณทำนะคะแล้วใช้กะทิสดธรรมดาคุณก็กรอง พอน้ำตาลละลายคุณก็กรองแต่ถ้าเราใช้กะทิสำเร็จรูปเนี่ยเราก็ไม่ต้องกรอง นะคะไม่ต้องกรองก็ได้เพราะส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่สกปรกนะคะ เราก็ใช้ไฟปานกลาง ตั้งไฟเคี่ยวนะคะจนกระทั่งมันมีความข้น เกือบจะเป็นนมข้นหวาน เราก็แบ่ง น้ำตาลออกเป็น2ส่วนนะคะแบ่งน้ำเชื่อมตัวนี้นะคะออกเป็น2ส่วนเท่าๆกัน ส่วนหนึ่ง เราใส่ถ้วยไว้เสร็จแล้วก็คนให้มันเริ่มมีความข้นน้ำตาลทรายตัวนี้มันจะมีความขุ่นขาวข้นมากยิ่งขึ้นเมื่อ เรา คนเร็วๆแล้วมันก็จะเริ่มตกผลึกนะคะเพราะว่าเราใช้น้ำตาลในปริมาณค่อนข้างเยอะเพราะว่ากะทิถ้วยครึ่งแล้วก็ใช้น้ำตาล1ถ้วยนะคะก็แสดงว่าเนี่ย ปริมาณน้ำตาลกับกะทิมันจะค่อนข้างเยอะสักนิดนึงพอเวลาเราคนให้มันมีความเข้มข้นแล้วเราก็เทแป้งใส่หรือจะใช้วิธีการเท กะทิใส่ลงไปในแป้งก็ได้ทั้งสองอย่างนะคะ ตอนนี้เราตั้งไฟก่อนจนกระทั่งมันเริ่มมีความเข้มข้นเราถึงจะแยกกะทิเป็นสองส่วนค่ะ
เราต้องคนไปทางเดียวกันด้วยใช่ไหมแม่
ใช่วิธีการคนไปทางเดียวกันนี่ก็คือตลอดแหละไม่ว่าทำอะไรนะคะ ขณะนี้เราจะเห็นว่า กะทินั้นเดือดแล้วนะคะแต่ว่ามันยังเป็นฟองโตสักนิดนึง เดี๋ยวรอให้มันเป็นฟองถี่กว่านี้นิดนึงความเข้มข้นของกะทิ มันก็จะมากขึ้นแล้วเราก็มาแบ่งเป็นสองส่วนกันนะคะ พอแบ่งเป็นสองส่วนแล้วนั้นส่วนแรกดิฉันจะผสมสี ส่วนที่สองดิฉันจะใส่กระทะไว้ก่อนแล้วก็จะปิดฝาไว้เพื่อทำให้กะทิมันยังร้อนอยู่พอร้อนอยู่เนี่ยเราไม่ไปคนมันก็จะยังไม่ตกผลึกเราก็รีบทำสีแรกก่อนแล้วถึงจะมาทำสีที่สองนะคะ ตอนนี้กะทิเริ่มข้นแล้วนะคะดูจากตรงไหนนะคะมันเดือด ขึ้นมาแล้วก็ดูจากด้านข้างของกระทะนะคะเพราะว่าตรงกลางนั้นกะทิเวลามันโดนความร้อนมันก็จะดูไม่ค่อยออกว่ามันเดือดว่ามันเข้มข้นหรือยังแต่ขณะนี้เนี่ยเห็นไหมคะด้านข้างเนี่ยมันเข้มข้นแล้วนะคะเราดูจากด้านข้างได้ดิฉันจะปิดไฟเลยนะคะ ถ้าพอมันเย็นแล้วมันก็จะข้นเลย ตอนนี้ดิฉันจะแบ่งเป็น2ส่วน เทแบ่งทั้งหมดเป็น2ส่วนเลยแล้วจึงจะแบ่งกันว่ามันเอา1ส่วนไปใช้ก่อน แล้วก็เอาส่วนที่2นั้นเก็บเอาไว้ ใส่กระทะทองไว้ก่อนนะคะ มันจะได้ประมาณถ้วยกว่าๆดิฉันจะเทครึ่งถ้วยก่อนละกันนะคะ เสร็จแล้วถึงจะเอาตัวนี้เทอีกทีหนึ่งว่ามันได้เท่าไหร่นะคะแล้วถึงจะแบ่งจากตัวนี้สักครึ่งหนึ่งของอันนี้นะคะ ส่วนที่เหลือดิฉันจะใส่กระทะเอาไว้นะคะ เพราะว่าตัวกระทะกับตัวเตานั้นมันยังร้อนอยู่นะคะ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวดิฉันจะเอาไปทิ้งไว้ให้อุ่นสักนิดหนึ่งแล้วก็คนเพื่ออะไรคนเพื่อให้เห็นไหมคะมันมีความเข้มข้นเห็นไหมคะ มันมีความเข้มข้นคนเพื่อให้น้ำตาลมันเริ่มมีความเข้มข้นมากขึ้นคือมันเริ่มตกผลึกน้ำตาลทรายนั้นถ้าเราคนมากๆมันจะตกผลึกเหมือนน้ำเชื่อมเลยนะคะมันจะตกผลึกถ้าเราคนมากๆแล้วก็คนไปสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปใส่สีกัน เริ่มแรกเลยเนี่ยเราพอเราได้น้ำเชื่อมมาแล้วนะคะที่แบ่งมาแล้วเราก็คนสักนิดหนึ่งแล้วก็ใส่สีชมพู ให้สีออกเข้มนิดนิดหนึ่งเมื่อกี้ดิฉันใส่ไปหยดหนึ่ง เอาแค่นี้พอนะคะแล้วก็คนต่อ ให้มันมีความเข้มข้น นะคะคือให้มันตกผลึก มากกว่านี้สักนิดหนึ่งก่อนแล้วค่อยใส่ลงไปใน แป้งนะคะ พอมันเริ่มอุ่นลงนะคะ ปกติแล้วเนี่ยบางสูตรหรือสูตรส่วนใหญ่เขาจะให้เทแป้งลงไปในน้ำตาลเลยนะคะแต่ดิฉันให้ใช้เทน้ำตาลลงไปในแป้งเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้ดูได้ว่าถ้าสมมุติว่า เราเกิดเคี่ยวน้ำตาลยังไม่มีความเข้มข้นมากพอเราจะได้หยุดได้นะคะถ้าสมมุติว่าถ้าไม่อย่างนั้นเวลาเราเทแป้งลงไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะแก้ไขได้แต่ถ้าเทน้ำเชื่อมลงไปในแป้งเราสามารถแก้ไขได้ว่าถ้ามันพอแล้วเราก็หยุดนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนใส่นะคะ เดี๋ยวเรารอให้มันเย็นนิดหนึ่งก่อน มันก็จะอยู่ตัวขึ้นนะคะ แล้วเราก็ค่อยมากด ใส่พิมพ์กัน เนี่ยที่ดิฉันบอกนะคะ บางทีเราใส่น้ำเชื่อมยังไม่ทันหมดดีนะคะ
เราต้องใส่พิมพ์แล้วก็กดให้เสร็จก่อนถึงไปทำอีกสีหนึ่งใช่ไหมแม่
ไม่ เดี๋ยวอันนี้ถ้ามีลักษณะแบบนี้เรารอได้ เนี่ยถ้ามีลักษณะแบบนี้เรารอได้ รอทำอีกสีหนึ่งได้ เราอาจจะใส่สองสีลงไปในนั่นเดียวกัน ค่ะ อันนี้เราทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำสีต่อไปกันค่ะ ฉันหยดสี เขียวลงไปสักไอ้สีฟ้าหรือสีเขียวสีฟ้านะคะ หยดเดียวก็น่าจะพอแล้วนะคะ ตั้งไฟเคี่ยวต่อสักครู่เดียว แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไป คนให้มันตกผลึกแล้วก็ใส่ในแป้งเช่นเดียวกันค่ะ เราจะเริ่มใส่สีฟ้ากันนะคะ ให้มีลักษณะแบบนี้นะคะ ลักษณะเนื้อแป้ง ให้เนื้อแป้งมีลักษณะแบบนี้ แล้วต้องรีบทำสักนิดนึง รีบกดลงพิมพ์สักนิดนึง ถ้าไม่อย่างนั้นมัน จะเหลวไปนะคะ สีชมพูเมื่อกี้มันเหลวนิดนึงเราก็เลยตั้งทิ้งเอาไว้นะคะ สีมันอ่อนไปนิดนึงนะคะ ดิฉันก็เลยเติมสีฟ้าลงไปหน่อยนึง
คือเราเต็มตอนที่อย่างนี้ตอนที่ผสมมาแล้วก็ได้ใช่ไหมแม่
ใช่เนี่ยลักษณะให้มันเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอลักษณะของแป้งได้ที่นะคะ เราก็นวดแป้งสักนิดหนึ่งนะคะ สีชมพูเนี่ยดิฉันใส่พอดีเมื่อกี้นี่ตวงกะทิพลาดไปนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เวลาที่เราจะ อัดลงพิมพ์เราต้องเอาแป้งนะคะ เอาแป้งที่เมื่อกี้เราคั่วเผื่อไว้นะคะ แป้งนวลตัวนี้สุกแล้วนะคะสุกแล้ว เราเคาะนิดนึง แล้วก็เอาสีฟ้านะคะใส่ถ้าเราทำหลายสีเราจะใช้หลายสีก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้เอาสีฟ้าก่อนทำให้พอดีกับตัวก้นพิมพ์นะคะ แล้วเคาะออกกดให้แน่นนิดนึงแล้วเคาะออก เสร็จแล้ววางเรียงไว้เดี๋ยวเราจะได้อบควันเทียนนะคะ เราจะทาแป้งมากนิดนึงนะคะเพราะว่า ตัวอันเนี้ยมัน จะค่อนข้างติดพิมพ์สักนิดนึงนะคะ ดิฉันจะใส่สีชมพูคู่กับสีฟ้านะคะ
ใส่สีชมพูเปล่าๆไม่ได้ใช่ไหมมันเหลวไปใช่ไหม
สีชมพูเปล่าๆก็ใส่ได้เดี๋ยวก็เริ่มใส่ได้เพราะมันจะเริ่มแห้งไปหน้าถ้าสมมุติว่าตัวแป้งมันมีความชื้นมากไปนิดนึงนะคะ ดิฉันถึงต้องเตรียมแป้งนวลเอาไว้ประมาณ50 กรัม นะคะเพราะว่า ตัวขนมตัวนี้ส่วนใหญ่มันมักจะชอบติดพิมพ์ กดให้แน่นพอ ถ้าไม่แน่นถ้าหลวมเกินไปบางที อันนี้สีชมพูพอดีมัน นั่นไปนิดนึง นะคะ มันเหลวไปนิดนึงเดี๋ยวดิฉันจะทำสีชมพูทีหลังนะคะทำสีฟ้าก่อนสีฟ้าได้ที่กว่านะคะ
แล้วเราก็ทำไปได้จนหมดใช่ไหม
ใช่ทำจนกระทั่งหมดแล้วก็อบควันเทียน พอดีสีชมพูเนี่ยมันนิ่มไปนิดนึงดิฉันก็เลยใช้แป้งนวลเนี่ยมาใส่เพิ่ม นะคะ แล้วก็นวดเพิ่ม ใช้ได้นะคะเนื่องจากว่าแป้งนวลเราก็คั่วแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทาแป้งนวลที่พิมพ์เยอะสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ เอาตัวขนมอัดเหมือนเดิม
ก็คือเป็นวิธีแก้ถ้าเกิดว่าขนมมันเหลวไป
ใช่ใช่ แต่แห้งไปถ้าแห้งไปก็มีนะคะแห้งไปก็มีนะคะ แห้งไปก็ใช้วิธีการ พรมน้ำแล้วตั้งไฟ กวนใหม่อีกทีหนึ่งแล้วรอให้มันเย็นแล้วจึงจะ มา อัดลงพิมพ์อีกทีหนึ่ง ค่ะมันมีบางทีเนี่ยที่เวลาทำสัมปันนีแล้วมันจะมีข้อเสียได้สองแบบอย่างเงี้ยค่ะ คือบางทีใส่แล้วสาเหตุเนี่ยก็เนื่องมาจากตอนที่เราตั้งไฟเคี่ยวนี่แหละค่ะ ว่ามันมีความเข้มข้นมากพอ หรือยังนะคะ
ถ้ามันแห้งไปแล้วใส่พิมพ์จะเป็นไงครับแม่
ถ้ามันแห้งไปมันก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าพอเวลาใส่พิมพ์มันก็จะแห้งเราก็ต้องรีบพยายามกด ให้มันอยู่แล้วมันก็ออกมาได้เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่ามันแห้งมันทำให้เราทำยาก เพราะว่ามันจะแข็งเร็วเกินเถอะ สีชมพูเนี่ยชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปอบควันเทียนกันเลยค่ะ เริ่มแรกเลยเนี่ยนะคะเราซีลพลาสติกปิดข้างหนึ่งแค่ครึ่งเดียวนะคะเสร็จแล้วเขี่ย เทียนอบนะคะเพื่อที่จะได้จุดไฟได้ง่ายๆถ้าไม่เขี่ยมันจะจุดไฟยากเนื่องจากว่าที่เราใช้คราวที่แล้วนั้นตัวเทียนมันจะมา หุ้ม เชือกไว้นะคะหุ้มด้ายไว้นะคะเห็นไหมคะมันจะจุดง่ายแล้วเราก็รอสักครู่หนึ่งให้มันกินเนื้อเทียนเข้าไปเพื่อต้องการให้ควันเทียนมันเยอะที่สุดนะคะเพราะว่าพอเราจุดแล้วรอควันเทียนจางเมื่อไหร่เราถึงจะเปิดได้หรืออบซ้ำรอบสองได้นะคะ เสร็จแล้วรีบซีลพลาสติก อันนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าตรง2จุดนี้ มันร้อนนะคะเนื่องจากว่าเทียนมันขึ้นมาตรงนี้แล้วเอาสกอตเทปแปะไว้ได้นะคะ กันไม่ให้มันทะลุพลาสติกซีลขึ้นมาเพราะพลาสติกซีลมันบาง ทิ้งเอาไว้จนกระทั่งควันเทียนจาง หรือประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมง จึงนำออกมาบรรจุ ใส่ภาชนะ แล้วก็รับประทานได้เลยค่ะ
เอาละครับเพื่อนๆแล้วก็เสร็จไปแล้วนะครับกับขนมสัมปันนีในครั้งนี้รูปร่างหน้าตาเนี่ยออกมาน่าทานเหมือนที่ผมบอกเลยใช่ไหมล่ะครับแถมลักษณะของมันเนี่ยก็จะคล้ายๆกับขนมทองเอกเหมือนที่ผมบอกไปเลยส่วนเรื่องรสชาติน่ะเหรอเดี๋ยวผมชิมให้ดูเหมือนเดิมนะครับ รสชาติเนี่ยเหมือนมันจะเป็นเหมือนที่ผมบอกตอนแรกไหมคือยังไงนะแม่ละลายในปากใช่ไหม
มันจะละลายในปากเนื่องจากว่าเราใช้แป้งมันเพราะฉะนั้นมันจะมีลักษณะคล้ายๆพวกขนมผิง อะไรพวกนี้ค่ะเวลาที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันจะละลายในปากเลยนะคะ
เดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดูครับ
มีกลิ่นหอมนะคะ เพราะเราอบควันเทียน2รอบ แล้วก็ หวานหอมละลายในปาก กัดแล้วร่วนเลยค่ะ
ใช่ครับเหมือนอย่างที่แม่ผมบอกเลยกัดไปคำแรกนี่คือมันร่วนปุ๊บแล้วก็แค่อมนิดนึงก็เริ่มละลายในปากแล้วก็ละลายไปจะหมดเลยแหละครับแถมรสชาติก็คือมีความหวานมีความอะไรนะ
หอม
มีความหอมด้วยนะครับหอมของกลิ่นอบควันเทียนแล้วก็หอมของตัวกลิ่นขนมเองด้วยเนี่ยเรียกว่าทั้งกลิ่นและรสชาติเนี่ยกลมกล่อมเข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยครับแถมรสสัมผัสเนี่ยก็คือหวานละลายในปากอย่างที่บอกเลยแหละครับ
ขนมตัวนี้จะเก็บไว้ได้นานมากนะคะ ใส่กล่องเอาไว้ปิดฝาให้สนิทเก็บได้แต่ว่ามันก็จะมีความแห้งไปหน้าเรื่อยๆนะคะ ก็จะเก็บได้นานเกือบเดือนเลยค่ะ ไม่ต้องใส่ตู้เย็น
แล้วก็จากสูตรตัวนี้นะครับสามารถทำขนมสัมปันนีออกมาได้ประมาณกี่ชิ้นนะแม่
48 ชิ้น
ประมาณ 48 ชิ้นนะครับ แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนได้ไปลองทำแล้วติดปัญหาตรงไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับแล้วผมกับแม่จะคอยตอบคำถามให้เหมือนเดิม แล้วก็เช่นเดิมถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อเวลาเรามีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆได้รับชมก่อนใครเลย นอกจากนี้ยังสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของช่องครัวแม่ลูกได้ตามที่ผมขึ้นไว้ได้เลยนะครับ แล้วสำหรับเมนูหน้าผมกับแม่จะเอาเมนูอะไรมาทำให้ดูกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ